สวัสดีจ้า ไปทำงานกันนะจ๊ะทุกคน มื้อนี้เป็นลมๆ แม่จ้ะ ลม บ่เห็นแดดเลยทุกคน ไม่เห็นแดดเลยจ้า เมื่อวานแดดออกเปรี้ยงๆ เนาะ แต่ว่าเช้านี้บ่มีแดด เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูนะคะ เห็นไหม ไม่มีแดดเลยเนาะ ลมจ้า จะเข้าหน้าร้อนนะเด้อทุกคน อยู่ออสเตรเลียจะเข้าหน้าร้อนแล้ว แต่ว่าอากาศนี่ผันผวนขนาดเลยเนาะ บางมื้อกะฮ้อน เปิดพัดลมเนาะ มื้อวานนี่ชลิสานอนเปิดพัดลมเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าเช้านี้มาเนาะ เป็นลมๆ เป็นหนาวๆ นะทุกคน อันนี้เป็นบรรยากาศบริเวณสถานีรถไฟเนาะ ชลิสาจะไปทำงานเนาะทุกคนเนาะ นี่ป้าย <laughs> ป้ายก็เก่าๆ เนาะ เฮาสิแท็บบัตรก่อนเนาะ เฮาจั่งสิขึ้นไปถึงสถานีรถไฟเนาะ อากาศนี่สุดจัดมากเลยทุกคน เช้านี้เนาะ อากาศก็แปรปรวนเนาะ เพิ่นฟ้าวก็ให้เพิ่นไปก่อนเนาะ เพราะว่ารถไฟเร็วกำลังจะมาแล้วเนาะ ส่วนเฮารถไฟช้าเนาะ เฮาก็มีเวลาอยู่ประมาณ 7 นาทีเนาะ ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะ เดินทางไปทำงานเนาะจ้ะเนาะ อากาศแปรปรวนเนาะ มื้อนี้แบบบ่มีแดด มื้ออื่นฝนตกนะ มื้อต่อไปเบิ่งพยากรณ์เอาเนาะ แดดฮ้อน <laughs> จะเบิดฤดูใบไม้ผลิแล้วเนาะ เดือนหน้าธันวาเนาะ ก็เข้าสู่ซัมเมอร์เนาะจ้ะเนาะ มันลม มันลมทุกคน All station เนาะ อีก 8 นาทีเนาะ ไป ย่างไปขึ้นรถไฟกันจ้า รถไฟมาละ รถไฟอยู่ข้างล่างเนาะ ส่วนทางพุ้นเขาเจ้ากะรอเนาะ มันบ่เห็นเนาะทุกคน มันติดตะแกรง แนมบ่เห็นหรอก แต่ว่ามีคนรอรถไฟอยู่ข้างล่างเนาะ เฮาก็จะไปขบวนนี้เนาะ เราจะไปรถไฟขบวนนี้ รถไฟเร็วมาแล้ว เขาเจ้าฟ้าวกันเนี่ยทุกคน เพิ่นแล่นเนาะ แล่นให้มันทันรถไฟเนาะ 1 นาทีเนาะ ก็คือประตูเปิดปุ๊บ ประมาณ 1 นาทีโดยประมาณเนาะ สถานการณ์มันต้องแบบ ผู้ใดก็ฟ้าวเนาะ เดี๋ยวมาทางนี้เนาะ จะถ่ายให้เบิ่งเนาะ นี่ นี่ ทางนี้เห็นไหม รถไฟเร็วเนาะ นี่ เขาเจ้าขึ้นนะ ก็คือต้องฟ้าวขึ้นเนาะ เดี๋ยวประตูมันปิดเนาะ อันนี้รถไฟเร็วเนาะ รางนั่นเป็นรถไฟเร็ว รางที่ 2 3 แล้วก็ 4 เป็นรถไฟช้าเนาะ รางนั่นเข้าเมืองเนาะ อันรถไฟกำลังจะไปเข้าเมืองเนาะ รางที่ 2 ชานชาลาที่ 2 เนาะ ก็คือออกมาจากในเมืองเนาะ 3 นี่เป็นรถช้า นี่ 3 ที่เหลียวเห็นอยู่นี่เป็นรถช้าเข้าเมืองเนาะ 4 ก็อีกชานชาลาหนึ่งเนาะ ก็สิออกนอกเมืองไปละ รถไฟเร็วเนาะ ทุกคนต้องทำเวลาเนาะ เพราะว่ารถไฟเขาเจ้าบ่ท่าเด้ทุกคน ฮอดเวลาก็คือไปเนาะ นี่ก็เป็น 1 2 3 4 ทางนี้เนาะ ทางนี้นี่เป็นรางนี่ ชานชาลานี่ออกนอกเมืองเนาะ 1 เข้าเมืองเป็นรถไฟเร็วเนาะ 2 ออกมาจากในเมือง ออกมาจากในเมืองเป็นรถไฟเร็วที่สิออกนอกเมืองเนาะ 3 เป็นรถไฟช้าเข้าเมืองเนาะ 4 เป็นรถช้าออกเมืองเนาะ นี่ง่ายๆ เนาะทุกคนเนาะ การขึ้นรถไฟอยู่บ้านนี้เนาะ อันนี้เป็นออฟฟิศเนาะ ออฟฟิศสำนักงานของสถานีรถไฟนี่ ก็คาแต่เว้าเนาะ เฮาก็ได้ คาแต่เว้า คาแต่ถ่ายคลิปเนาะ รถไฟเฮาก็งวกมาอีกเทื่อหนึ่งก็เหลือบ่กี่นาทีแล้วเนาะ เฮาก็ต้องฟ้าวไปคือกันเนาะจ้าเนาะ อันนี้เด็กน้อยนักเรียนเนาะ นี่ เด็กน้อยนักเรียนประถมเนาะ แบกกระเป๋าหนักบ่แพ้บ้านเฮาเนาะ บ้านเฮาก็ว่า เด็กน้อยแบกกระเป๋าหนัก เด็กน้อยนักเรียนบ้านนี้ก็แบกกระเป๋าหนักบ่แพ้กันจ้า นี่เฮาจะ นั่น รถไฟอีกขบวนหนึ่งมาแล้วเนาะ ออกนอกเมืองเนาะ เห็นปะ เดี๋ยวชาลิสาจะถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะ เพิ่นมาจอดเนี่ยเนาะ เนี่ย พอดีเลย สบโอกาสเนาะ รถไฟเฮาทันได้ออก นี่มาจากในเมืองนะ จะออกนอกเมืองเนาะ สะดวกสบายจ้า แต่ก่อนชาลิสาก็ใช้ขบวนนี่แหละไปเฮ็ดงาน ตอนที่มาอยู่ออสเตรเลียใหม่ๆ เนาะ ตอนนี้ไม่ต้องไปแล้ว เข้าไปในเมืองเนาะ แต่ว่าบ่ฮอดเมืองเนาะ ก็เกือบๆ สิฮอดเนาะ แต่ว่าเฮาลงก่อน นี่ก็เป็นเบาะรถไฟบ้านนี้เนาะ ได้หม่องนั่งแล้วจ้าเนาะ นั่งประจำ นั่งประจำตรงนี้ตลอดเลยเนาะ ตอนยามมื้อเช้าเนาะ ชาลิสาก็จะเดินทางประมาณนี้เนาะจ้าเนาะ ไปแล้วจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ พบกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ สู้ๆ